กราบ
ว่านะโมพร้อมกันครับจบเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปิตุเร ปมาเทนะ ทะวา รัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนพันเต ปิตุเร ปมาเทนะ ทะวา รัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนพันเต ปิตุเร ปมาเทนะ ทะวา รัตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ลูกเต้าเล่าหลาน ของเจ้า มาขออโหสิกรรม จากพ่อพลอยจันทพนม อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ต่อลูกต่อหลาน ต่อญาติพี่น้อง ได้ผิดพลาดพลัง ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี รู้ก็ดี บ่รู้ก็ดี ขอให้คุณพ่อพลอยจันทพนม จงอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปของ จองเวรต่อกันและกันก็ขาเถิด สาธุ